สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูวิธีการทำน้ำยาล้างจานนะคะ สูตรมะนาวนะคะ โดยมีวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่ต้องใช้ดังนี้นะคะ เราจะใช้มะนาวทั้งหมด หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะคะ โดยคัดลูกสดๆมานะคะ ลูกไหนเน่าให้เอาออกนะคะ จากนั้นเราก็นำมะนาวมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วให้นำมะนาวมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นให้นำมะนาวที่หั่นเสร็จนำมาใส่หม้อนะคะ จากนั้นให้เทน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ หนึ่งจุดห้า ลิตร เทลงไปนะคะ เพื่อที่จะนำไปต้มนะคะ นำมะนาวมาต้มไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่าหม้อจะเดือด ตอนนี้หม้อต้มมะนาวก็เดือดมากแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาลงนะคะ ต่อไปเราก็จะนำตะแกรงนะคะ มาใส่หม้อเพื่อที่จะกรองเอาน้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำมะนาวที่ต้มสุกใส่เลยนะคะ แล้วก็คั้นเอาแต่น้ำมะนาวนะคะ จากนั้นเราก็จะนำตะแกรงที่เล็กกว่าหรือนำผ้าขาวนะคะ มากรองอีกรอบนะคะ ให้ไม่มีเศษมะนาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักน้ำมะนาวไว้จนกว่าน้ำมะนาวจะเย็นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเท เอ็ม เจ็ดสิบ นะคะ ลงใส่ในหม้อเปล่านะคะ นี่จำนวน หนึ่ง กิโลกรัมนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงข้นนะคะ หรือว่าเกลือที่เราใช้ทำอาหารนะคะ จำนวน หนึ่ง กิโลกรัมเหมือนกันนะคะ เทรวมผสมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วให้คนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ระหว่างที่คนให้เติมน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้จำนวน แปดจุดห้า ลิตรนะคะ ให้ใส่ไปเรื่อยๆทีละนิดนะคะ ให้คนจนกว่าเกลือจะละลายหมดนะคะ ให้คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกลายเป็นเนื้อครีมเดียวกันนะคะ หลังจากที่เราพักน้ำมะนาวจนเย็นแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำเปล่า ลงไปนะคะจำนวน สอง ลิตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำที่ละลาย เอ็น เจ็ดสิบ กับผงข้นนะคะ เอามาเทใส่ในน้ำมะนาวอีกทีนะคะ
อันนี้ก็มาคนตัวนี้
ต่อไปแล้วก็จะคนเหมือนเดิมนะคะ โดยให้คนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ คนจนรู้สึกว่าน้ำยามีความเหนียวหนึบนะคะ เราถึงจะหยุดคนนะคะ จะเห็นว่าตอนที่เสร็จแล้วจะมีสีที่แตกต่างนะคะ จะเป็นน้ำใสๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาพักไว้นะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจนฟองหายหมดนะคะ ตอนนี้น้ำยาล้างจานของเราก็ไม่มีฟองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาบรรจุใส่ขวดนะคะ นี่นะคะ เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้หลายขวดเลยนะคะ ก็เป็นวิธีที่ประหยัดมากเลยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ